อะไรอ่ะ เออ
เอ้ยเนยล่ะ ไอ้เนยก็
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Channel มีชีวิตนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องนะครับ น้ำพริกอ่องเป็นอาหารโปรดของคนภาคเหนือนะครับ ครับเรามาดูวิธีการทำนะครับเชิญติดตามครับ ครับสำหรับเครื่องปรุงของน้ำพริกอ่องนะครับ ก็จะมีหมูบดนะครับ หมูบด รากผักชี ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ มะเขือเทศ แล้วก็กะปิ หอมแดง กระเทียมหอมหรือว่าหอมขาวนะครับ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งเราต้องเอาไปต้มก่อนนะครับ เอาไปต้มให้มันเปื่อยซะหน่อยนะครับ มันจะได้ตำง่ายๆนะครับ ครับก็มาดูวิธีทำกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการซอยรากผักชี ตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะครับ
ตำพริก หมูส้มแบบนี้
ครับก็ขออนุญาตนะครับ
ห้ามเนี่ย
พูดคำเมืองนะครับผสมกับภาษากลางนะครับ
ห้ามปีมันเนี่ยก็ครับปอไทย ปอไทยครับมันก็ ห้ามเนี่ยห้ามเนี่ยหัวแสบปากเนี่ยแสบปาก
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาพริก
เนี่ย
แห้งที่เราต้มละไว้นะครับเอามาตำเนาะตำให้มันแหลวนะครับ ค่อยๆตำนะครับ
เลนมันเลนลูกห้ามเนี่ย
ตำแห้งมันจะเสด็จใส่ตานะครับค่อยๆนับ
ห้ามเนี่ย
ค่อยๆนึกนึกนึก ก็กะปินะครับพริกแห้งก็กะปิไปตำด้วยกัน แค่เน้นนะครับแค่เน้นแค่บดเอาไม่ต้องตำก็ได้ มันจะสลัดใส่กันตาหมด
เล่นนู่นไป เก็บไว้ล่างไว้
เรื่องกับข้าวเมียงเนี่ยต้องยกให้ยายปันนะครับยายปันนี่ยกับข้าวล้ำครับกับข้าวเมียงนะ ถ้าเป็นพัดเป็นเจ้านี่บ่ใครท่าครับ ถ้าเป็นกับข้าวเมียงนี่สุดยอด
ล่างทำไมล่างทำไม ครับเอามาเถอะ
นี่หมูเขาใส่สักกี่บาท
40
จิ้นหมูบดกับประมาณสัก40 บาทนะครับกินได้สัก 4-5 คน 5 คนครับ มะเขือส้มก็สัก20 หน่วยครับ หอมแดงก็สักกำมือ
แล้วก็หมู
จะไคร้ก็จะไคร้เห็ดต้น
ก้อน พริกพริก
เดี๋ยวโดน
นูน
นี่ก็หมูบด40 บาทครับ
คือจะกินดี ที่ของ
ต่ำนี่ก่อน
ที่
ห้ามไปบีบพี่ห้ามไปบีบ จะ
นี่ก็เป็นพริก ที่เขาตำกับกะปิไว้นะครับ
พี่เอาแกงส้มไปบีบ
ตำกะปิไว้แล้วเขาก็ตักออกไว้ อันนี้ก็เป็นหอมแดงหอมขาว หากหอมป้อมนะครับ
ตำพริกอ่องครับ
นี่อย่าน้ำพริกอ่อง เก็บมาใส่ถ้วยแพ่เก็บมาใส่ถ้วยแพ่ เก็บใส่ถ้วยนี่ห้ามไปเล่น
ห้ามไปเล่นครับ
ครับก็ตำให้ละเอียดเนาะ เดี๋ยวเขาก็ไปคั่วกับน้ำมันด่ะ ครับตำให้ละเอียดเดี๋ยวเขาก็ไปคั่วกับน้ำมันก็จิ้นหมูบดไว้ ลงไปลุ่มไปเก็บเลย
เอาใส่ซ่านี่ให้ยากอ่ะคือเอาใส่ซ่านี่เอาใส่ซ่า
ยิบใส่ซ่า
ยิบนี่ใส่ซ่าเลย น้องใบคนเก่งใจ
ใจเย็นๆก็ค่อยตำนะครับ หากของป้อมนี่มันจะละเอียดจ้าหน่อย
กินที่เนี่ยเด้อครับ
เดี๋ยวเล่นรถท่าน ครับระหว่างที่รอยายปั้นตำ น้ำพริกนะครับเขาก็บ่พอผักกับนะครับ ผักกับกับมีผักป้อม ต้นหอม ผักกาดจ้อนนะครับผักกาดจ้อม แล้วก็ผักกาดขาวเนาะผักกาดขาวนี่เปิ้งขนาดนะครับ
ไทยวิดีโอ ไทยวิดีโอ
โอ้ม่วงงาจ้างห้อยเต็มแพท ครับตอนนี้น้ำพริกเขาก็เริ่มละเอียดดีแล้วนะครับ นี่ครับน้ำพริกอ่องเขาก็ตำละเอียดเรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปเขาก็น่าจะได้ก็พอมกำนะครับ เดี๋ยวพอยายปั้นกัน เอาพริกเอาอัน หมูสมกะ
จิ้มคั่ว จิ้มคั่วกัน
พริกละเอียดแล้วก็ เอาไปเขี่ยส้มนะครับเขี่ยส้มลงไป
ส้มหน่อยน้อยก็หน่อยใหญ่ปนกันมันจะได้หวานได้ส้ม
ตำ ติดมีดให้ตก เขี่ยส้มใจเขี่ยส้มน้อยๆกับน้อยใหญ่ผสมกันนะครับถ้าใจกันน้อยๆมันจะส้มอย่างเดียว ถ้าน้อยใหญ่มันจะ หวานน้อย ใจทั้งสองแบบนะครับ อย่างละกึ่งก็ได้
ห้ามย่านะพี่ห้ามย่านะ ปล่อยด่าปล่อยจะด่าปล่อยจะตีหัว
ไป ปั๊บ
เนาะ
ห้าม
ปล่อยจะตีหัวเนาะ หวานมันจะกว่า
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการคั่วนะครับคั่วน้ำพริก แต่เราเอาอัน หมูลงมาคั่วก่อน น้ำพริกไว้ทีหลังนะครับ ใส่น้ำมันสักหน่อย
นับก็จะเยิ่ม
ใส่น้ำมันแห่ปากแห่กึ่งปากก็ได้ครับใช้นักจะเยิ่ม น้ำมันแห่กึ่งปาก ครับนี่ก็รอให้น้ำมัน ห่อนสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จิ้นลงไปคั่ว
ห้ามยากเขาก็น้ำปูน้ำปู
ไอโอ ไอโอ กูเนี่ยบุญดา
เอาไปเขี่ยส้มลงไปตำให้มัน แหลวสักหน่อยนะครับ เหมาให้มันเละ เอาไปบดในโคกสัก 6-7 กรัมก็เอาแล้วครับ ถ้าตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาชิ้นหมูลงไปคั่วได้เลยนะครับ
เก่งขนาดเลย
ไฟบ่ต้องใช้ไฟแห้งแต่นะครับถ้าไฟแห้งกับเบาแก๊ส ถ้าใจหลัวใจฟื้นก็เอาฟื้นออกเอาหลัวออก
ห่อนห่อนมานั่งแค่เอานั่งแค่เอานี่อยากไปก่อน
ไฟแห้งแล้วมันก็จะไหม้นะครับมันจะบ่หอม
มันห่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนย่ำที่ไหนไปที่เหรอ กิน อยากไปหรอ
มัดกาแฟ ครับคั่วจิ้นเสร็จแล้วเขาก็ เอาพริกที่เขาตำ ลงไปคั่วตัวจิ้นหมูบดนะครับ คั่วไปเรื่อยๆให้มันหอม สำคัญไฟบดีแห้งนะครับ
กินไปนั่งคุ้นกระลูก วิดีโอเนาะ
กินกับข้าวร้อนๆเนี่ยมันต้องเหมาะขนาดครับ
ได้ไปล่ะ
น้ำพริกอ่องเหมาะก็ไว้ น้ำพริกอ่องเหมาะก็ เหมาะ ใบกินกับน้ำพริกอ่อง
ไม่ได้กินมาได้แบบนี้เผ็ด มันเผ็ดมันเผ็ด หน้าคนไป มันก็เตี้ยล่ะ
ต่อไปก็บะเขือส้มครับ
ดีใจ ดีใจ
ครับบะเขือส้มเขาก็ใส่ลงไปแล้วเนาะ กลนครับกลนอย่างเดียวครับ เริ่มหอมแล้วครับ หอมขนาดแล้วครับ โอ้ถ้ากลิ่นออกไปตั้งนั้น ช่องได้นี่ ตึงจู้กันยากินข้าวพองครับ หอมหักหอมป้อมนะครับ ต่อไปกับน้ำล้างโคกครับน้ำล้างโคกสูตรยายปันครับต้องล้างโคกอย่างเดียวครับ
น้อยโอ้ย
น้ำข้นมันอยู่แต่น้ำล้างโคกดีกว่ายายปันว่า
น้อย
นี่แบบนี้นี่แบบนี้ นี่เดี๋ยวปอดหัวปอดหัว
ครับน้ำล้างโคกก็ใส่ลงไปแล้วเนาะ ชอบข้นก็ใส่น้ำน้อยนะครับถ้าชอบ น้ำหนักก็ใส่ น้ำหนักน้อย
ต่อไปก็อย่าล่างผักกาดขาวละ
นี่ก็รอให้มันเดือดนะครับ บัดนี้ลืมผักกาดขาวเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าลืมผักกาดขาวนี่ก็ ว่าจะได้อะ มันเปิงครับผักกาดขาวผักกาดจ้อน หยอกกำต้นกำก้านมันนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปรุงรสนะครับ ผงชูรส1ช้อนชาอีโลวะ ผงนัวครับผงนัว มาใส่กับบะล้ำครับ รสดี สีสันนี่สุดยอดครับจัดจานขนาด ได้ข้าวนึ่งสักโหลป่ะ
ห้าน้ำเหี่ยย่อหนึ่ง
สูตรยายปันใส่ห้าน้ำด้วยวะน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องใส่ห้าน้ำให้น้อย
มันเข้มข้น
ให้มันน้อยวะ จางเกียก็ใส่เกียนะครับกับนี่ ลองจิ้มพอ ครับเมนูนี่ใครสนใจก็ลองเอาไปย่าพอนะครับ เมนูนี่ย่าให้กินข้าวล้ำนะครับ กินแต่เฮ้อกับหูจักปอหูจักอิ่มครับ จะลุกก็เสียดายมันหมดเดีย เดือดแล้วครับเดือดสะบุนสะบุนละ กินก็ออกแล้วครับ กินในปั่นอวดนะครับตอนนี้นะ สูตรนี่ถ้าเติมน้ำนักๆอ่ะเนี่ยเป็น น้ำเงี้ยวครับใส่เขาก็ใส่เลียดเหรอใส่ ตีนไก่ก็ได้ใส่ดูกหมูก็ได้ เติมน้ำนักๆอ่ะ
หัวเล็ดนะพี่
ใส่ดอกงิ้วเหรอ ซื้อขนมเส้นมาเหรอ โลก็ได้ครับฉีกใส่ฉีกใส่ก็เนี่ยเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่อ่ะ สูตรเดียวกันครับเพียงแค่เขาเติมน้ำ เอาละครับปิดแก๊สเอาหลัวออก เสร็จพิธีเป็นตาแซ่บครับตักใส่ถ้วยครับ เรียบร้อยครับตักใส่ถ้วยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเข้ามาครับเอาเข้ามาเข้านึ่งมาโล
ไปยังไงนะ ไปร้อนยาปันล่ะ
น่ากินขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง
ห้องตาพงเหรอ ห้องพงนั่งเหรอ
นางนี่กำลังถ่ายทำครับใส่หอมป้อมไป
ห้องตาพงนั่งเหรอ
หอมป้อมครับ สีสันครับสีสัน ครับเซตครับ
เฮ้ยมันว่าลุงนั่งครับนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมช่อง Channel มีชีวิตนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ
ตังเฮ้ยได้เอาทุกครับความงามก่อน
ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนั้น
อย่างก็จุนะ เขาเนี่ยกันคือนะ
นี่
แบ่งเลย
แต่โอ้ มันนั่นนะ
อันนี้
ว่าไม่อย่าง